สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล Truemoney Wallet นะครับผมครั้งละ ห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ก็เป็นยอดรางวัลที่ได้ทำการแลกไปนะก็ได้รับการแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้เลยนะครับการทำเงินนะครับทำได้บนมือถือเลยนะครับจะเป็น Android หรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับถอนเงินครั้งละ ห้าสิบ บาทเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับเพียงแค่เรากรอกเบอร์ของ Truemoney Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า Truemoney Wallet ได้เลยทำแบบไหนอย่างไรเข้าไปดูในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล Truemoney Wallet ฟรีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะการทำเงินเนี่ยก็ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยใครที่อยากจะลองทำเงินเนี่ยดูคลิปนี้ก่อนเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็เงินที่เราทำไปเนี่ยมันได้เงินจริงหรือเปล่าไปดูในคลิปกันนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับพอเราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับให้เราดูที่ด้านขวามือนะจะมีรูปแอปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราค้นหาตามชื่อ แล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้นะใครยังไม่มีเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับก็จะมีชื่อขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่ค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปมีให้ดูนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าวิธีการสมัครเนี่ยเราต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปวิดีโอด้านล่างเลยหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของการทำรายได้ได้เลยนะครับในส่วนของเมนูในแอปเนี่ยจะมีแค่ด้านบนเนาะตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็ตั๋วแล้วก็การแลกรางวัลนะเราจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับก่อนที่เราจะไปรับเงินรางวัล Truemoney Wallet ตัวที่หนึ่งนะครับที่เป็นวงกลมสายฟ้านะครับหนึ่งสี่แปดเก้านะครับเป็นคะแนนที่เราได้รับนะครับจากการทำภารกิจนะภารกิจมีอะไรบ้างนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยภารกิจนะครับในหัวข้อตรงนี้นะครับก็จะมีการรับเหรียญนะครับเพิ่มเติมก็คือการดูวิดีโอจากการเติมเงินตรงนี้นะครับคำว่าเติมเงินเนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะแล้วก็กระดานผู้นำเป็นการติดอันดับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองเราติดอันดับเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเชิญเพื่อนนะครับในเมนูต่อไปเนาะการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำได้เพิ่มเติมนะแล้วก็การทำในส่วนของแบบสำรวจนะครับตรงนี้เราจะได้รับคะแนนเพิ่มนะครับในหัวข้อต่างๆนะครับ หนึ่งพัน คะแนนตรงนี้นะครับส่วนการเล่นเกมนะครับก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับในส่วนของหัวข้อเกมตัวเกมเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเดิมพันนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตเนาะก็คือคะแนนที่เรามีอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมกับตั๋วตรงนี้นะ วิธีการเล่นเดี๋ยวอธิบายอีกรอบนะครับ ต่อมาเรามาดูที่การแลกรางวัลนะครับ ในส่วนของบัตรกำนัลนะ ในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมี เอ ไอ เอส วัน ทู Call แล้วก็เป็น GrabMart นะครับ แล้วก็จะเป็น True Money Wallet การแลกรางวัล True Money Wallet เนี่ยเราจะต้องมีคะแนนตามที่เขากำหนดก่อนถึงจะทำการแลกได้นะ ขั้นต่ำในการแลกรางวัลเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ในส่วนของรางวัลนะครับ คุณจะแลกกี่ครั้งก็ได้ต่อ หนึ่ง วันนะครับ สมมุติว่าเรามียอดเงินมากกว่า ห้าสิบ บาท เราก็แลกไปเลยตามรายการที่เราต้องการแลกได้เลยนะ วิธีการแลกนะครับก็กดเข้ามา จากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือผู้รับเงินเนี่ยก็ให้เราใส่เป็นที่อยู่อีเมลเนาะเพราะว่าเขาจะจะส่งผ่านทางอีเมลให้เรานะ แล้วก็พิมพ์ลงไป แล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลย ต่อมานะครับก็จะมีการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะ ก็จะมีในส่วนของบัญชี กระดานผู้นำ ประวัติการซื้อ แล้วก็สอบถาม เงื่อนไขการให้บริการ นโยบาย แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ย้อนกลับมานะครับ เรามาดูในส่วนของกระดานผู้นำตรงนี้นะถ้าเราเป็นคนที่แนะนำเพื่อนปกติอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าทำรายได้ปกติเนาะ ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเขาก็จะมีเงินรางวัลนะครับที่เป็นคะแนนให้เราเพิ่มด้วยนะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราต้องการรับคะแนนเพิ่มเนี่ยเราก็มากดแนะนำตรงนี้เพิ่มได้นะ จะมีรหัสเชิญ มีลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลย รางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับเขามีรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เราสามารถทำการอ่านเพิ่มเติมได้นะครับในการทำรายได้ตรงนี้เนาะแล้วก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับในส่วนของคะแนนที่เราแนะนำเพื่อนไปนะครับก็กดรับรางวัลตรงนี้เพิ่มได้เลย ต่อมานะครับในส่วนของตัวเกมนะครับการเล่นเกมเล่นอย่างไรนะครับอ่ะเรามากดที่ตัวเกมเนาะที่เป็นรูปน้องหมาตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย ในการเล่นนะครับมันก็จะเป็นกราฟของเหรียญคริปโตปกติเลยนะครับมันก็จะมีกราฟวิ่งตรงนี้นะครับการเล่นเนี่ยก็คือเขาจะให้เราทายว่ามันสูงหรือว่ามันต่ำนะครับแค่นี้เลยว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับการเล่นก็ให้เราวางเดิมพันด้านล่างนะครับโดยการใช้คะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับใส่ลงไปเลยกี่เหรียญกี่คะแนนนะครับแล้วก็จะต้องมีตั๋วในการเล่นด้วยเนาะในการเล่นตรงนี้นะครับคุณจะต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับในการเล่นได้นะเพราะว่ามันเป็นการเดาเท่านั้นนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวกราฟเนี่ยถ้าเราดูเป็นเนี่ยมันก็จะมีผลดีต่อเราเนาะส่วนถ้าใครดูไม่เป็นเนี่ยก็หลักการเดาอย่างเดียวเลยนะประวัติที่ผมเคยเล่นไปนะครับสิบกว่าเกมเนี่ยถูกไปแค่สองครั้งเนาะนี่ตามประวัติที่เล่นไปนะมันก็ผิดค่อนข้างเยอะนะครับใครที่เล่นแล้วได้เนี่ยก็ดีไปนะครับประมาณนี้ในการเล่นเกมต่อไปวิธีการรับรางวัลนะครับยอดเงินที่ผมแลกไปเนี่ยก็มากดที่ประวัติการซื้อตรงนี้เลยยอดเงินเนี่ยเราจะดูในส่วนของอีเมลก็ได้นะครับหรือว่ามากดที่ประวัติในส่วนของหัวข้อการซื้อตรงนี้ได้นะมันก็จะมีรางวัลให้เราเติมนะครับก็คือกดดูบัตรกำนัลตรงนี้ได้เลยกดดูไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับกดไปที่รายการนะครับตรงคำว่า Collect Voucher ด้านล่างนะกดรับก่อนนะครับโอเคนะครับอันนี้มันค่อนข้างช้านะครับมันแจ้งมาประมาณสี่สิบหกชั่วโมงเอ้ยสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราลองกลับไปดูในส่วนของตัวอีเมลนะที่เขาแจ้งเตือนเข้ามานะครับถ้ากดเติมตรงนี้มันช้าเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนวิธีนะให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับพอเราเข้ามาที่อีเมลนะครับก็ให้เราหาอีเมลนะครับที่เป็น x o X O D นะให้เรากดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะ เป็นบัตรเหมือนกันนะครับ กดด้านล่างเหมือนเดิม ในกรอบสีตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้ารางวัลของเราก็กดด้านล่างเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็ให้เรารอเหมือนเดิมนะครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นรูปแบบใหม่นะในการเติมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอนิดนึง